ผมผมก็เลยศึกษาเรื่องเด็กพิเศษกลุ่มสมาธิสั้นเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของตัวผมเองนะฮะจนสุดท้ายเนี่ยผมรู้เลยว่าจริงๆแล้วมันมี
ค่ะ
อัจฉริยะคนเราครับมันไม่ได้มีแค่เรื่องการเรียนอย่างเดียวเมื่อก่อนผมถูกตัดสินเสมอเลยครับว่าโอ้เป็นเด็กเรียนไม่เก่งแบบนี้นะครับทำให้ผมเนี่ยบางครั้งเราก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะครับแล้วก็กลายเป็นเด็กหลังห้องทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้รับความภาคภูมิใจนะครับดังนั้นวันนี้ผู้ปกครองท่านไหนก็ตามที่มีลูก
ค่ะ
เรียนหนังสือในชั้นเรียนไม่เก่งก็ดีนะครับหรือเป็นเด็กพิเศษก็ดีสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องให้เขาเสมอๆนะครับคือความภาคภูมิใจนะครับคือกำลังใจนะครับความภาคภูมิใจหรือว่าความภูมิใจของเด็กนี่เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ คุณคุณแม่คุณพ่อลองทำเรื่องง่ายๆนะครับวันนี้สมมุตินะครับอยู่ๆเขาทำเลขเลขหนึ่งหรือการบ้านข้อหนึ่งแล้วมันเสร็จตรงเวลาคุณแม่ลองชมเขาอะครับว่าอู้มันยอดเยี่ยมมากเลยอะมันเก่งมากเลยอะจากการที่เราไม่เคยชมเขานะครับเชื่อไหมครับประโยคเล็กๆแค่ประโยคเดียวอะครับมันทำให้เด็กคนนึงครับหัวใจพองโตแล้วเชื่อไหมครับว่าถ้าเราใส่แรงเสริมทางบวกเข้าไปได้หรือใส่ positive reinforcement เข้าไปได้พัฒนาการเกิดทันทีเลยครับผม
ค่ะ เรียกว่าประโยคทองเนาะ เล็ก ๆ น้อย ๆ อย่า อย่าว่าแต่เด็กเลย เราเป็นผู้ใหญ่เรายังต้องการคำชมเลย เราทำกับข้าวเหนื่อย เลี้ยงลูกเหนื่อย เราก็ต้องการคำชม เราทำงานเหนื่อยตั้งใจทุ่มเท อะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังอยากเห็นผลว่า เออ สิ่งที่เราทำเกิดอะไรขึ้นบ้างดีไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
Okay, okay, okay.